สวัสดีทุกคนค่ะ โบ๊ทไปฟัง วิดีโอช่องหนึ่งนะคะ แล้วโบ๊ทก็ฉุกคิดขึ้นมา เออ จริงด้วยแหละ เขาพูดถึงอ่ะ ในเรื่องของมารยาทในการเดทนะคะ มันก็มีความจริงที่น่าคิดนะ มารยาทในการเดทเนี่ยนะ เป็นเดทครั้งแรกอะเป็นเดทครั้งแรกนะสำหรับป้าโอ๊ตแล้วเนี่ย ก็เป็นมารยาททั่วๆไปแหละ ถ้าเป็นการเดทแบบนัดบอดนะคะ เดทแบบนัดบอดนั่นหมายถึงว่า คุณไม่เคยติดต่อพูดคุยอะไรกันมาก่อนเลย แล้ว วันหนึ่งก็มีคนมานัดคุณให้ไปเจอกับผู้ชาย โดยที่คุณก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะ คุณก็ไปเจอกันนะคะ สิ่งหนึ่งที่ คนนั้นเขาคุยถึงนะ ที่ว่าไปฟังเขามาคือผู้ชายเนี่ยบ่น บ่นมาว่าผู้หญิงอะรับโทรศัพท์ไม่สนใจเขาเลย ผู้หญิงที่เขาพูดถึงเรื่องนี้ให้ฟังเป็นบริษัทจัดหาคู่นะคะ บริษัทจัดหาคู่เขาก็มีการ นัดแนะอะไรในระบบของเขาแหละนะ นี่โบ๊ทก็มาคุยในกรณีที่ทั่วๆไปของเราเนี่ยนะ เราไม่ได้ใช้บริษัทจัดหาคู่นะ เราไม่ได้เป็นนัดบอร์ดนะ แต่ในกรณีที่ถ้าเป็นนัดบอร์ดเนี่ย โบ๊ทก็ เข้าใจได้นะ คือ การที่เราไปเจอกันอะไม่ว่าจะเป็นเดทหรือเป็นนัดไปกับเพื่อนหรือไปกับคนอื่นก็ตามเงี้ย เรื่องของโทรศัพท์เนี่ยนะ มันเป็นความรำคาญทำให้คู่ที่เราไปเจอเขาเนี่ย เกิดความ น้อยใจเหมือนกันนะทำไมอ่ะก็อยู่ด้วยกันต่อหน้ากันแล้วยุ่งกับโทรศัพท์อยู่นั่นแหละไม่สนใจฉันเลย มันก็เป็นเหมือนกับ สังคมปัจจุบันเดี๋ยวนี้นะ ทีนี้ในเรื่องของการเดทเนี่ย แล้วยิ่งเขาเป็นต่างชาติด้วยอย่างเงี้ย บางครั้งผู้หญิงเราก็ไม่ได้เก่งภาษา อังกฤษ แล้วเราก็มัวแต่ห่วงโทรศัพท์โทรศัพท์ แล้วคนตรงหน้าเราล่ะเขาก็อยากจะคุยทำความรู้จักกับเราอ่ะเขาก็รู้สึกไม่พอใจขึ้นมา แล้วสุดท้ายเขาก็ไม่เลือกผู้หญิงคนนั้นหรอกนะ คราวนี้นี่ถ้าเป็นแบบเราเราทั่วๆไปนะ ให้คุณคิดว่าอะไร ที่คุณน่ะจะไม่พอใจถ้าฝ่ายชายเป็นคนทำคุณก็อย่าทำสิ่งนั้นนะ เพราะว่าคุณยังไม่พอใจเลยอะแล้วอีกคนนึงอะ คุณคิดว่าเขาจะพอใจเหรอ แค่นี้เลย ง่ายไหมง่าย ไอ้เรื่องง่ายๆเนี่ย แต่ก็มีหลายๆคนที่ ทำไม่ได้ เยอะแยะนะ คราวนี้นี่ลองมาฟังใน แนวของโบ๊ทดูนะ แนวของโบ๊ทเนี่ยอย่างที่โบ๊ทพูดพูดไปแล้วคือ เราเลือกผู้ชายที่ทัศนคติ ก่อนที่เราจะไปนัดเดทเจอตัวเป็นๆเนี่ย จากประสบการณ์ตัวเองเหมือนกันที่ตัวเองทำมานี่ก็คือ เราคุยกับเขาทางออนไลน์ เรามีการทำความรู้จักกันแล้วใน ระดับหนึ่งนะโบ๊ทไม่รู้นะว่าคุณคุยยังไงแต่ว่าจะติ้งต่างว่า เราคุยกันรู้จักเขาแล้วระดับหนึ่งรู้จักตัวตนของกันและกันแล้วนะ ก็เลยทำให้การเดทครั้งแรกที่จะเจอกันตัวเป็นๆเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าจะคุยอะไรกัน เพราะว่าเรารู้จักกันแล้วประมาณนึงไง พอเราไปเจอกันมันก็เป็นการตื่นเต้นว่าเอ้ยตัวตนของแต่ละคนตัวจริงๆจะเป็นยังไง แล้วพอไปเจอเขาเนี่ยนะ เรื่องโทรศัพท์นะคะ คุณปิดเสียงไปเลยในระหว่างที่อยู่กับเขาเนี่ยไปเดทกันเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนที่เออแค่นัดไปเจอกันกินข้าวกันหรือดูหนังกันอะไรวันแรกเนี่ยนะ ให้ใช้เวลากับเขานะคะ เรื่องการพูดคุยอะไรเนี่ย ไม่มีแล้วล่ะ เราไม่ได้มาทำความรู้จักกันใหม่แล้ว เพราะเราคุยกันตั้งแต่เนิ่นๆ แล้วก็คุยกันทำความรู้จักกันมาอาจจะเป็น สามสี่ เดือนหรือปีหนึ่งก็แล้วแต่นะ มันก็รู้จักกันพอสมควรแล้ว เวลาไปเจอตัวตนกันจริงๆ ก็แค่ไปเช็คความรู้สึกว่าเรายังรู้สึกกับคนนี้เหมือนกับตอนที่เราคุยกันแชทกันไหม หรือ เรารู้สึกมากกว่าเดิมหรือยังไง อันนี้คือการเดทแบบของป้าโอ๊ตนะ ไม่ใช่การนัดบอร์ดเดทไง เราต้องให้ความสำคัญกับเขา ถ้าเขาไม่ให้ความสำคัญกับเรา เราก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันจริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะให้ความสำคัญกับเขา แต่ถ้าเราไปเจอคนที่เขาไม่ให้ความสำคัญกับเราเนี่ย เราก็พิจารณาเขาได้ว่าคุณจะต่อหรือคุณจะตัดไง นะ แล้วเวลาเราตื่นเต้นเอ้ย จะไปเจอกันครั้งแรกแล้วว่า แต่งตัวยังไงดีอ่ะ ฉันแต่งตัวไม่ถูกเลยแต่งยังไงก็ได้คุณ แต่งให้คุณมีความรู้สึกว่าตัวเองสวยที่สุดอะนะ <laughs> แต่งไว้เถอะ ดูสถานที่ด้วยนะ แต่งให้มันเข้ากับสถานที่ คุณจะไปร้านอาหาร คุณจะไปแบบเข้าในโรงแรม หรือคุณจะไปร้านอาหารธรรมดาทั่วไป หรือคุณจะไปแบบร้านอาหารริมสวน หรือยังไงอย่างเงี้ย ก็แต่งให้มันเข้ากับสถานที่แล้วก็บรรยากาศ เพราะบ้านเราอะ อากาศมันร้อน ถ้าคุณไปข้างนอกไม่ได้เป็นห้าง แล้วคุณใส่แบบเป็นเสื้อขนไป มันก็มันก็ลำบากตัวเองเปล่า มันลำบากตัวเอง แต่งให้มันดูดีมั่นใจสวยๆนั่นแหละนะ แล้วในเรื่องคำถาม ก็ไปฟังมาแล้วก็เกิดปัญหา เกิดความ ไม่ถูกอกถูกใจของฝรั่งก็คือผู้หญิงถามว่า อาชีพของคุณเนี่ยคุณมีเงินเดือนเท่าไหร่หรอ ในแบบของป้าโอ๊ตเนี่ย เราคุยกันแล้ว เราประเมินกันแล้ว เราหาข้อมูลแล้วไง เพราะฉะนั้นเราจะไม่ถามถึงเงินเขาหรอกโอ๊ตไม่เคยถามเงินเดือนของใครเลยสักคนเดียว จนโอ๊ตอยู่กับมิเตอร์มาทุกวันนี้โอ๊ตยังไม่รู้เลยว่ามิเตอร์มีเงินเดือนเท่าไหร่ แน่นอน แต่ว่าโอ๊ตอะ คร่าวๆได้ เพราะว่าโอ๊ตอะคำนวณจากอ่ะพื้นฐาน เงินเดือนก่อนโอ๊ตก็หาในอินเทอร์เน็ตเนี่ย แล้วก็ดูจากการทำงานระยะเวลา แล้วก็ดูจากการใช้จ่ายอะไรของเขาต่างๆเนี่ย ก็พอจะเดาได้ว่าเออเขาน่าจะมีเงินประมาณไหนนะคุณไม่ต้องไปถามเขาเป๊ะๆหรอกนะ สืบเอานะคะ สืบเอา เพราะว่าการถามเรื่องเงินเงินทองทองอ่ะ ไม่ใช่ทุกคนที่เขาจะยินดีบอกไง แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีคนที่ไม่ยินดีบอกนะ ป้นมี คนหนึ่งโบทรู้จัก เขาอ่ะก็จีบกันที่อเมริกานี่แหละ แล้วผู้ชายอ่ะมารับเขาไปแต่งงานอยู่ด้วยกัน ผู้หญิงอยู่รัฐเนี้ย รัฐเดียวกับโบ๊ทเนี่ย แล้วพอเขาก็เจอผู้ชายทางออนไลน์เนี่ย ผู้ชายก็มาพาเขาไปอยู่ด้วย แล้วก็ไปแต่งงานอยู่ที่บ้านผู้ชาย แต่บ้านผู้ชายเนี่ยไม่ได้เป็นบ้าน บ้านโบ๊ทก็เป็นแบบบ้านมิเตอร์ บ้านเล็กๆธรรมดาใช่ไหม แต่บ้านของผู้ชายอ่ะเขาเป็นบ้านคอนเทนเนอร์ แล้วในบ้านอ่ะไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลย เพราะตอนนั้นเนี่ยผู้ชายก็ทำเรื่องหย่ากับภรรยาเก่า แล้วภรรยาเก่าก็แบบขนข้าวของออกไปหมดเลยอย่างเงี้ย ก็ดูเหมือนจะไม่สบายนะ โบ๊ทก็คุยกับ ผู้หญิงคนเนี้ยว่าอยู่ได้ไหมอ่ะเป็นไง เขาบอกว่าโอ๊ยเรื่องเฟอร์นิเจอร์อ่ะเดี๋ยวซื้อใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร ผู้ชายอ่ะเอาสมุดบัญชีมากางให้ฉันดู อเมริกามันไม่มีสมุดบัญชีนะ มันอยู่ที่ว่าคนแต่ละคนเขาจะบันทึกกันอ่ะ เอาเป็นว่าเขาเอาบัญชีแล้วกันมาเปิดให้ดูเลยว่าเขามีรายได้เท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่อย่างเงี้ย คือดูแล้วอ่ะผู้หญิงบอกฉันอยู่ได้สบายๆแหละ มันก็แค่บ้านหลังเล็กๆ ไม่ได้ดูหรูหราอะไร แต่ผู้ชายอ่ะกางบัญชีให้ฉันดูแล้วว่าเขามีรายได้รายรับรายจ่ายเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสบาย ทุกวันนี้เขาก็อยู่กันสบายๆ ไม่ได้มีความลำบากใดๆ บ้านก็ยังเป็นคอนเทนเนอร์เหมือนเดิมนะ จากที่โบ๊ทรู้นะ เพราะโบ๊ทก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเขาหลายปีแล้วนะคะ เราไม่ต้องไปถามเป๊ะๆหรอกว่า คุณคุณมีเงินเดือนเท่าไหร่หรอ เราสังเกตเอาจากความเป็นอยู่ของเขา จากการใช้ชีวิตของเขา จากการใช้จ่ายของเขา เราไม่ได้ไปอยู่กับเขาที่ประเทศเขา เราจะสังเกตยังไง เราก็สังเกตในขณะที่เขาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยกับเราแต่ว่าเขาใช้จ่ายเงินยังไง เขาควักง่าย เขาจ่ายง่าย หรือว่าเขาควักยากจ่ายยาก เขาคิดเยอะ หรือเขาไม่ต้องคิด หรือ ตอนที่เขาไปอยู่ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆอย่างเงี้ย เขาลักษณะไหน โปรดเข้าใจนะว่าถ้าเป็น สาวๆที่อ่ะบ้านนอกบ้านนาต่างจังหวัดอ่ะโอเค โปรดเรียกเรียกตามที่คุณคุณเรียกนะโปรดไม่ได้มาเหยียดใครนะรับตรงนี้กันก่อนนะอย่ามีดราม่านะเพราะว่าโปรดไม่โอเคกับดราม่านะ <laughs> โปรดกลัวดราม่า <laughs> กลัวทัวร์ลงด้วยนะ คือถ้าแนวไลฟ์สไตล์ชีวิตเนี่ยไลฟ์สไตล์ชีวิตเนี่ยเออของผู้หญิงเองเนี่ยของตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ง่ายๆแล้วเวลาเจอผู้ชายฝรั่งเออเขาพาไปไหนยังไงก็ไปได้หมดเพราะคุณคิดว่า เออชีวิตมันก็ดีกว่าฉันแหละอันเนี้ยอาจจะเป็นสิ่งที่ คุณพลาดก็ได้อาจจะนะไม่ใช่ทุกคนนะเพราะว่าคุณไม่รู้ไงว่าไลฟ์สไตล์ที่ดีๆอ่ะของฝรั่งอ่ะเขาเป็นยังไงไงเพราะว่าคุณคิดว่าเออสิ่งที่เขาพาไปอย่างอ่ะคุณเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดคุณไม่เคยเข้าโรงแรมหรูๆเลยแล้ววันดีคืนดีคุณก็มีฝรั่งมาคบกันแล้วฝรั่งก็พาคุณเข้าโรงแรมสักที่หนึ่งซึ่งเป็นโรงแรมธรรมดาด้วยไม่ใช่โรงแรมห้าดาวหกดาวอย่างเงี้ยคุณก็รู้สึกแล้วว่าเอ้ยแบบนี้มันหรูแล้วอย่างเงี้ยมันก็เป็นส่วนที่อาจจะทำให้คุณพลาดในการเลือกได้เพราะเมื่อคุณไปอยู่กับเขาแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าอ้าว ทำไมอยู่ไทยชีวิตดีจังเลยอ่ะ แล้วทำไมพอมาอยู่ที่ต่างประเทศแล้วมันไม่ใช่วะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเปิดโลกทัศน์ตัวเอง ดูในอินเทอร์เน็ต ดูหาข้อมูลว่าเออชีวิตฝรั่งที่เขา ดีๆ ชีวิตดีๆอ่ะ ไม่ต้องพูดถึงหรูหรา เอาแบบชีวิตดีๆอ่ะ กับชีวิตที่ยาจกยาจก โป๊ดขอใช้คำนี้นะ จะได้เห็นภาพชัดเจนนะ นั่นแหละชีวิตดีๆกับชีวิตยาจกยาจก <laughs> แต่ว่าฝรั่งอ่ะเขาไม่ถึงกับยาจกหรอก ยาจกก็คือขอทาน ยาจกบดนึกไปถึงในหนังจีน ยาจก ก็คือคนที่มีรายได้น้อยดีกว่า คนที่มีรายได้น้อยกับคนที่มีรายได้ เยอะอ่ะ ความเป็นอยู่จะแตกต่างกัน คุณเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ต ดูเยอะๆๆๆแล้วคุณจะได้เอามาใช้ในการพิจารณาผู้ชายนะ แล้วก็อย่าลืมนะ เรื่องการเดทนะ ถ้าไม่ใช่นัดบอดนะ คุณรู้ข้อมูลเขาหมดแล้ว ถ้าคุณไม่รู้เพราะคุณไม่คุย ก่อนที่คุณจะไปถึงนัดบอนัดเจอเดทนะ คุณก็คุยซะ คุณฟังวิดีโอโบแล้วเนี่ย คุณก็คุยซะ คุยอะไรบ้าง ไปหาวิดีโอเก่าๆ พูดไว้เยอะแยะเลยนะ ไปฟังๆดูบ้างนะคะ อย่าคิดแค่ว่า จะทำวิธีไหนทำยังไง ให้เขาเลือกฉัน ให้เขาขอฉันแต่งงาน อย่าคิดแค่นั้นนะ คิดถึงชีวิตตัวเองหลังจากที่ถ้าเลือกผู้ชายคนนี้แล้วเนี่ย ผู้ชายคนที่เป็นแบบเนี้ย ชีวิตหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเห็นภาพตัวเองเป็นยังไง เห็นภาพเขาอยู่สบายอยู่ดีกินดี หรือ เอ้ย ผู้ชายแบบนี้ เอ๊ะ เขาขี้เหนียวอย่างนี้ แล้วเวลาฉันจะซื้อข้าวของ หรือยังไง ฉันต้องทำงานงกๆไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย คิดภาพ แล้วฉันจะโอเคหรือไม่โอเค คิดภาพ แล้วคุณจะได้ไม่รู้สึกผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่คุณไปเจอไง เอาไว้คราวหน้ามาคุยกันต่อดีกว่า มีเรื่องหลายๆเรื่องอ่ะ อยากจะคุยแต่ปกก็ต้อง คิดหน้าคิดหลังดีๆ แล้วก็ระมัดระวังคำพูดเหมือนกันแหละ เพราะว่าปกก็ไม่อยากโดนทัวร์ลง ไม่อยากโดนดราม่านะ ทั้งๆที่โบอะ มีเจตนาดี แท้ๆ <laughs> ใครอยากจะรู้ความคิดโบเรื่องอะไรแบบไหนเกี่ยวกับติดต่อฝรั่งต่างชาติเนี่ย ก็ถามๆกันมาได้นะ จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอให้โชคดีนะทุกคน บาย